จากมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน 2559 ได้ให้ความเห็นชอบมาตรการรองรับสังคมผู้สูงอายุ นับเป็นผลงานชิ้นสำคัญของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้ว พลเอกอนันตพรกาญจนรัตน์ และในปัจจุบัน นายจุติไกรฤกษ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ รวมถึงบุคคลที่มีส่วนสำคัญในการผลักดันโครงการนี้ นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง นายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง นายกฤษดาจีนะวิจารณะ ปลัดกระทรวงการคลัง นางพัชรีอารยกุล ปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ นายยุทธนาหยิมการุณ อธิบดีกรมธนารักษ์
ผมในนามของรัฐบาล ต้องขอแสดงความยินดีกับกระทรวง พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ที่ได้รับสิทธิ์ในการใช้ ที่ราชพัสดุเพื่อดำเนินโครงการพัฒนาพื้นที่สุข ต้นแบบด้านสังคมเมืองสร้างสุข Happiness Social City ตามนโยบายของรัฐบาล ภายใต้กรอบ การฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ เพื่อประโยชน์ต่อประเทศชาติและเพิ่มคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับประชาชนโดยรวมต่อไป
เมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2564 พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี เป็นประธานในพิธีมอบหนังสืออนุญาตให้ใช้ที่ราชพัสดุ แปลงหมายเลขทะเบียนที่ ชบ219 บางส่วน มีเนื้อที่ประมาณ 649 ไร่ 72 ตารางวา พร้อมสิ่งปลูกสร้างจำนวน 267 รายการ ตำบลบางละมุง อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ระหว่างกรมธนารักษ์ กระทรวงการคลัง กับกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โดยมีนายจุติไกรฤกษ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ นายสันติพร้อมพัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง เข้าร่วมงานในครั้งนี้
โครงการนี้เป็นการสนองนโยบายของรัฐบาลภายใต้กรอบฟื้นฟูเศรษฐกิจ และสังคมของประเทศ อันจะส่งผลดีต่อระบบเศรษฐกิจและสังคม ตามนโยบายไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง และให้เกิดประโยชน์เป็นในภาพรวมต่อประชาชนและประเทศชาติ
วันนี้เป็นวันประวัติศาสตร์วันหนึ่ง ที่ท่านรองนายกรัฐมนตรี มาในนามท่านนายกรัฐมนตรีมามอบ ที่ดิน ให้กับกระทรวงการพัฒนาสังคม เพื่อทำตาม นโยบายของรัฐบาล รัฐบาลชุดนี้เป็นรัฐบาลของประชาชน โดยประชาชน และโครงการนี้ก็จะทำเพื่อประชาชนอย่างแท้จริง
การมอบหนังสืออนุญาตให้ใช้ที่ราชพัสดุแก่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในครั้งนี้ มีจุดประสงค์เพื่อนำมาดำเนินโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบด้านสังคม เมืองสร้างสุข เพื่อเป็นศูนย์บริการสังคมแบบครบวงจร สำหรับให้บริการในการช่วยเหลือ คุ้มครองสิทธิส่งเสริม และพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้รับบริการของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และประชาชนทั่วไปในด้านพัฒนาคุณภาพชีวิตทุกมิติ รวมทั้งเป็นศูนย์เรียนรู้และอบรมด้านสวัสดิการสังคมในระดับอาเซียน ตลอดจนเพื่อพัฒนาและยกระดับการให้บริการของหน่วยงานให้เกิดประโยชน์ ในการสร้างงานสร้างรายได้ในพื้นที่อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรีต่อไป
ซึ่งวันนี้กรมธนารักษ์ก็ยกที่ดินให้เราในการเปลี่ยนแปลงวัตถุประสงค์ในการใช้ ซึ่งเดิมเนี่ยวัตถุประสงค์ของเราคือ เป็นหน่วยงานสำหรับดูแลบริการประชาชนอย่างเดียว แต่ตอนนี้เราให้ทางเอกชนเข้า มาร่วมในการที่จะเป็นเรื่องของทางพาณิชย์ที่หารายได้เพื่อดูแลกลุ่มเป้าหมายกลุ่มเปราะบางด้วย เราจะมีบริการต่างๆ ซึ่งบุคคลภายนอก อยู่ละแวกนี้ก็สามารถที่จะเข้ามาใช้บริการได้ทั้งกลุ่มเด็กผู้สูงอายุผู้พิการหรือประชาชนทั่วไปที่อาจจะพาครอบครัวนะคะเข้ามาทำกิจกรรมในศูนย์แห่งนี้ได้ด้วย ไม่ใช่เฉพาะผู้สูงอายุอย่างเดียวนะคะก็คือรวมครอบครัวของผู้สูงอายุที่อาจจะมาทำกิจกรรมมาดูแลผู้สูงอายุด้วยอะไรเงี้ยก็มีกิจกรรมต่างๆให้อยู่แล้ว
ก็เป็นภารกิจที่เราทำมาต่อเนื่องนะครับ นี่กระทรวงพม.เช่นเดียวกันว่าก็มีโครงการซึ่งเป็นพื้นที่ของพม.อยู่แล้วนะครับ ที่บางละมุงนะซึ่งมีเนื้อที่ประมาณ600กว่าไร่นะครับแต่ก็ยังมีพื้นที่ที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์สูงสุดนะครับ ก็ทางกระทรวงพม.ก็หารือมาทางกระทรวงคลังว่าอยากจะสร้าง Senior Complex นะครับซึ่งมีเนื้อที่ประมาณที่กันจากพื้นที่ส่วนราชการหรือกิจกรรมที่เขาทำต่างๆเช่นกิจกรรมผู้สูงอายุอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็จะมาสร้าง Senior Complex เนี่ยเนื้อที่ประมาณเกือบ50ไร่ โครงการที่ผ่านๆมาเนี่ยเราสามารถเกิดได้ไวนะครับเพราะถ้าเรารองบประมาณเนี่ยหนึ่งอาจจะไม่ได้เนื่องจากว่ามีภารกิจที่ต้องใช้หลากหลายนะครับ ซึ่งโครงการเหล่านี้เนี่ยถ้ารองบประมาณผมคิดว่าก็คงจะเกิดยากเหมือนกัน แต่นี่ถ้าเกิดเราใช้เอกชนเนี่ยมาลงทุนให้ก่อนเนี่ย เราคิดว่าโครงการนี้คงเดินหน้าได้ครับ
นายยุทธนากล่าวว่า กรมธนารักษ์มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่มีส่วนร่วมในการสนับสนุนที่ราชพัสดุ เพื่อนำไปพัฒนาให้เกิดประโยชน์ทั้งในเชิงเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม โดยตนจะยังคงเร่งรัดการดำเนินโครงการต่างๆของกรมธนารักษ์ให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ให้แล้วเสร็จทุกโครงการ แม้ว่าจะเกษียณอายุราชการในเดือนกันยายน 2564 นี้แล้วก็ตาม